สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะครับ วันนี้ ครูได้สั่งงานในส่วนของหน้าที่ สี่สิบเก้า นะครับ สี่สิบเก้า นักเรียนเปิดไปดูที่หน้า สี่สิบเก้า เลยนะครับ ครูสั่งงานไปแล้ว แล้วก็ครูมีคลิปวิดีโอกลัวว่า จะทำไม่ได้ คุณครูก็เลยทำ คลิปอีกตัวหนึ่งให้นักเรียนไปนะครับ นักเรียนมาดูที่ข้อหนึ่งนะครับ หน้า สี่สิบเก้า นะครับ อย่าลืมหน้า สี่สิบเก้า ถ้าใครดูคลิปครูแล้วให้เปิดที่แบบฝึกหัดด้วยนะครับ อ่าหน้า สี่สิบเก้า นะครับ ข้อที่หนึ่ง สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินแบบแขวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ อัน แบบตั้งโต๊ะ แปดพันสามร้อยเก้า อัน สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์ปัญหาจะยากนะครับ ไม่ใช่ง่ายนะครับ ถ้าคน คิดลึกซึ้งก็จะง่าย แต่คนคิดแบบ ลวกๆขอไปทีนี่คงจะยากนะครับ เอ้า วิธีการทำ สิ่งแรกเลยข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะ ดูครูนะครับ ข้อที่หนึ่ง สิ่งแรกเลยก็คือต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์เลยนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ อัน แบบตั้งโต๊ะ แปดพันสามร้อย เอ้า ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะทำ โจทย์ปัญหา อ่าครูจะตั้งโจทย์ปัญหาแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แปดสิบสี่ นะครับ ข้อนี้ ทำอะไรกันเอ่ยรู้เปล่า ข้อนี้ต้องเอามาบวกกัน นี่คือโจทย์นะครับ แปดสาม อ่าเท่ากับเท่าไหร่ครับอ่าสี่เหลี่ยม อ่าเสร็จเรียบร้อย นี่คือประโยคสัญลักษณ์ ต่อไปวิธีทำ วิธีทำ นักเรียนต้องเขียน รายละเอียดด้วยครับ อย่างเช่น ถ้าเราจะเอาตัวนี้มาตั้ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ก็ต้องเขียนสหกรณ์ ร้านค้า แจก แบบปฏิทินแบบแขวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แปดสิบสี่ อัน อืมเรียบร้อยแล้วต่อไป แบบตั้งโต๊ะ แบบตั้งโต๊ะเท่าไหร่ครับ แปดพัน สามร้อย เก้าอัน อ่าสหกรณ์ แจก ปฏิทิน แบบแขวน แล้วก็ตั้งโต๊ะ ทั้งหมด ก็เอา หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อยแปดสิบสี่ บวก แปดพันสามร้อยเก้า อ่านักเรียนจะต้องใส่ ผลการบวกตรงนี้นะครับอย่าลืมลูกน้ำ อ่าหลังจากนั้นตอบได้เลยครับนี่คือข้อที่หนึ่ง อ่าต่อไป ข้อที่สอง ข้อที่สองครูอ่านโจทย์แป๊บนึงนะครับข้อที่สอง น้ำทะเล ในอ่าวไทยหนุนสูง เจ็ดพัน สามพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตรคันดิน กั้นน้ำบริเวณปากอ่าวสูง สองพันห้าร้อย มิลลิเมตร คันดินกั้นน้ำสูงน้อยกว่า น้ำทะเลหนุนเท่าไหร่อ่าข้อนี้ทำยังไงอ่ะ สิ่งที่จะต้องทำข้อนี้ นี่ข้อสองนะ ประโยคสัญลักษณ์ก่อนครับทุกครั้งเลยก่อนจะทำ โจทย์ปัญหาประโยคสัญลักษณ์ก่อน ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ อะไรเอ่ย เอามาทำอะไรกันรู้เปล่าครับ เอามาลบกันอ้าว ข้อนี้เอามาลบกันก็คือเอา สามพัน เจ็ด ร้อย ลบด้วย สองพันห้าร้อย เท่ากับสี่เหลี่ยม อ่า ขั้นตอนแรกนะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำนะครับก็คือ น้ำทะเลในอ่าวไทยวิธีทำ น้ำทะเลในอ่าวไทย หนุน สูง อ่า ต่อไป อ่า คันดินกั้นน้ำ ตรงนี้จะต้องเขียนว่าคัน ดิน กั้นน้ำ บริเวณ ปากอ่าว สูง เอามาทำอะไรกันนะ ก็ตามประโยคสัญลักษณ์เลยครับ คราวนี้จะต้อง เอา คันดิน กั้นน้ำ สูงน้อย กว่าก็คือเอา สามพันเจ็ดร้อย ลบด้วย สองพันห้าร้อย ก็ทับเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ตอบได้เลย ข้อสองบอกแล้วนะ บอกวิธีการแล้วนะครับ ต่อไป ข้อสาม นะครับ ข้อสาม ข้อสามทำอะไรยังไง ข้อสามเอามา ลบกัน อย่าลืม เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนทุกครั้ง โอเค ข้อสี่ ข้อสี่ลองทำเองดูเนาะ ข้อห้า และข้อหก อ้าว สี่ ห้า หก ข้อสี่ก็ง่ายๆ ข้อสี่มันจะมีคำว่ารวมอยู่ ถ้ารวมเนี่ยควรจะใช้อะไรครับ ข้อห้า อ่า ข้อห้าก็จะมีคำว่าทั้งหมด อ่า ทั้งหมดควรจะลบหรือบวกดีครับ ข้อที่หก มากกว่า อ่า จะใช้อะไรดีครับ ใช้บวก หรือลบดีครับ ลองทำดูนะครับ โอเค ดูคลิปก่อน คลิปที่ครูส่งให้ก่อนนะครับ และถ้าไม่เข้าใจ ดูคลิปของคุณครูนะครับ โอเคไหมครับ โอเค แค่นี้แล้วกันนะครับ